สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกคนครับผม มื้อนี้นะครับ มารดน้ำผัก ยามมื้อเช้านะครับ
บอกมันออกมาหาล้างถ้วยไว้ บอกมันออกมาหาล้างถ้วย
สวัสดีครับ มื้อนี้มา รดน้ำ ผักจักหน่อยก่อนครับ สวัสดีครับแม่ถาครับ สวัสดีครับคุณลาล่าครับผม ขอบคุณคุณลาล่านะครับ รดน้ำพริกก่อนครับ เริ่มแห้งแล้วพริก <laughs> เริ่มแห้งแล้วครับ หน้าหนาวเนาะครับ หน้าหนาวก็ได้เอา วันนี้เลยเอา ขี้เถ้าเนาะครับมา โรยรอบ กอของเขาแหน่จักหน่อยเนาะครับ นี่ครับผม เริ่มที่จะเป็นหน่วยอีกแล้วครับผมบัดนี้ ดกคักครับต้นนี้ ยามเช้านะครับ อย่างใหญ่เลยครับต้นพริก นี่ก็เลยมารดน้ำให้เขานะ หน้าดินแห้งเร็วเนาะครับ หน้าหนาว หน้าหนาว หน้าร้อน พื้นดินก็แห้งเร็ว
อย่าไปเที่ยงอายออกมาเอาสายยางไปให้อายใส่ซ้ำให้ นั่นน่ะซักใส่ซ้ำสายยางไปใส่ซ้ำ
สวัสดีครับเจ๊พรครับ
เออสายยางไปซ้ำเนี่ย
สวัสดีเจ๊พรนะครับผม
เอาผงล้างผักออกไป
สวัสดีแม่ถานะครับผม ฮักถาครับ
เอาไปทับคุณไหม
มื้อนี้มาทักทายกันอยู่ที่
เอามาทับผีออกมาผีไหม
ต้นผักของเฮานะครับ รดน้ำ ยามมื้อเช้าครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมที่เข้ามาทักทายครับ เดี๋ยวไปตักน้ำอีกจักหน่อยก่อนครับ ตักน้ำมารดน้ำให้เขาอีกจักหน่อยครับ น่ารักจัง ขอบคุณแม่ถานะครับผม อีกนิดนึงนะครับผม รดน้ำ ยามมื้อเช้านะครับ
ลูกชิ้นหมูจะนั่ง ปิ้งหมูอร่อยอร่อย
เริ่มที่จะโป่งยอดแล้วครับเนี่ย เริ่มที่จะโป่งยอดแล้วครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเด้อครับผมมื้อนี้ เข้ามาทักทายเนาะครับ เดี๋ยวเข้าฮ่มก่อนครับบัดนี้ นี่ครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณแม่ถานะครับ ขอบคุณเจ๊พรครับ ขอบคุณคุณลาล่าครับผม ขอบคุณคุณหยดน้ำนะครับ เจ๊พรนะครับผม หยดน้ำ โอ้ย หยดน้ำแม่ถานะครับ แล้วก็เจ๊พรนะครับผม คุณลาล่านะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม ขอบคุณที่เข้ามาทักทายให้กำลังใจนะครับ นี่ก็ได้ 10 นาทีแล้วนะครับผม ขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผม เพื่อที่จะเตรียมตัวออกไปที่ไร่นาเฮาต่อนะครับ ไปรดน้ำผักอีกจักหน่อยกันครับ อยู่นาครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกคนเด้อครับผม ขอให้เพื่อนๆทุกคนทุกคนนะครับ มีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผม ขอบคุณทีมงานพี่ยูด้วยนะครับ ที่ช่วยส่งช่วยเสริมครับผม ขอบคุณมากๆเด้อครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับผม เดี๋ยวจะไปที่ไร่ต่อแล้วครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณลาล่าครับผม ขอบคุณแม่สา ขอบคุณเจ๊พรและเพื่อนๆนะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ ที่คอยให้กำลังใจกันอยู่ทุกๆครั้งนะครับผม ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ